มาอีกแล้วนะผม TOYOTA Corolla Altis หนึ่งจุดหก G ปี สองพันสิบห้า นะ คันนี้ประวัติมาโคตรสวยใครหารถเก๋งนะผมที่ไม่ใช่รถแท็กซี่นะผมคันนี้เลยนะ รถประวัติมาสวยมาก ราคาถูกจับต้องได้นะผมชื่อของเขาคือ หนึ่งจุดหก G Auto นะ คันนี้ผมเปิดราคาเพียง สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ได้รถปี สองพันสิบห้า ค่างวดอยู่ประมาณ หกพัน เท่านั้นนะผมผ่อนอยู่ที่ เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะอ่าได้สีแบบนี้ไปเลยนะ สีบรอนซ์เงินไฟหน้าฮาโลเจนล้อแม็กอลลอยเดิมนะมีคิ้วกันศาสตร์มาให้แล้วเรียบร้อยนะ รถสวยเดิมทุกจุดนะ ใครหาแบรนด์หลักอัตราการเร่งดี เดินทางไกลสะดวกสบายนะ ผมต้องคันนี้เลย TOYOTA Corolla Altis นะอ่าใครหาอยู่สายด่วนหาผมที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า ของแถม หนึ่ง ประกันภัยบนท้องถนนแถมมาเลยปี สอง warranty เครื่องเกียร์ สาม ปีค่าจัดค่าโอน สี่ บริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน ห้า เช็คเครดิตให้ฟรีถึงที่ส่งรถให้ถึงบ้าน ใครสนใจโทรมา ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า ครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ